ครับสวัสดีครับ หลังจากไปลงคลิปมาดูนะครับเนาะ นี่มา ผม สาหน่อยครับมื้อนี้ แต่ว่าต้องคิดเองปลาก่อนนะครับ ทำความสะอาดปลาก่อน ไม่ไรครับ ทำความสะอาดปลาอย่างเดียวครับมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายมาโดนนะครับ เอามื้อนี้ก็มีโอกาส ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับเด้อ ทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตรครับ ผมสาหน่อยให้เก่าแล้วครับมื้อนี้ ดำมาจอดทางนะครับเนาะคันหนึ่ง นะครับรถทีมงานของเรา อีกคันหนึ่งคันมาเนาะครับเนาะ โอ้ ฝุ่นเยอะเลยครับ ชิ้นลิงก่อนนะครับ ชิ้นลิงแล้วก็ เดี๋ยวดินลงมาถมนะครับ ดินดำงามขนาดครับดิน Kobelco SK หนึ่งสี่ศูนย์ครับ ทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตร ครับโดย มือโปร ประสบการณ์สะสมมะมมมาโดนครับ สิบกว่าปีแล้วครับ คนเริ่มมาแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานด้วยนะครับเด้อช่องน้องใหม่ ทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตรนะครับ เอาเพิ่งหลายหลายมันสิเบียกันครับ สำหรับคลิปนี้ อาจจะจบลงเพียงแค่นี้ครับ เอาคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ